อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน Litecoin ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมเพียงแค่เรากดรับเงินฟรีนะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็สามารถทำเงินฟรีได้จริงแล้วนะครับผมใครที่สนใจอยากจะทำเงินฟรี Litecoin ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีคริปโตนะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับผมสามารถกดรับเหรียญฟรีได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงหรือว่าหกสิบนาทีนั่นเองนะครับใครที่สนใจอยากจะมีเหรียญคริปโตฟรีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับกระเป๋าในการเก็บเหรียญ Litecoin ฟรีเนี่ยผมเลือกใช้เป็น FaucetPay นะครับเพราะว่าในส่วนของ FaucetPay เนี่ยสมัครง่ายที่สุดแล้วนะครับผมไม่ต้องยืนยันตัวตนหลายขั้นตอนสมัครยืนยันในอีเมลก็สามารถใช้ในการรับเหรียญได้เลยนะครับในส่วนของ Bitkub นะครับไม่สามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้แล้วนะครับผมใครที่มี Bitkub นะครับไม่สามารถใช้ในการรับเหรียญได้แล้วนะต้องเป็น FaucetPay หรือไม่ก็ Binance Coinbase เลยก็ได้นะครับผมแต่ผมเลือกใช้เป็น FaucetPay เพราะว่ามันใช้งานง่ายนะครับสมัครง่ายที่สุดแล้วใครไม่มีกระเป๋านี้ก็ลองไปสมัครดูได้นะครับใน YouTube มีคลิปสอนนะครับเหรียญที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับก็คือเหรียญ Litecoin เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการถอนเงินให้ดูนะครับเรามาดูที่ภาพรวมตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่คำว่าประวัติศาสตร์นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของประวัติการฝากเงินเข้ามายังกระเป๋า FaucetPay ที่ผมได้ทำเงินไปนั่นเองนะครับอันนี้คือยอดล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับที่ผมได้รับเงินมาในส่วนของเหรียญ Litecoin นั่นเองนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามห้าแปดสี่หกห้า แอล ที ซี นะครับที่ผมได้รับมาเนาะนี่คือยอดล่าสุดที่ได้รับมาส่วนยอดรวมทั้งหมดนะครับที่ผมมีอยู่เนี่ยจากการทำเงินในส่วนของ แอปฟรีนะในกระเป๋า FaucetPay เนี่ยผมมีเหรียญ Litecoin ทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองห้าห้า นะครับอันนี้คือทำฟรีเก็บมาเรื่อยๆนะครับผมเก็บสะสมเรื่อยๆก็ประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับผมประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าบาทราคาของ Litecoin ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมต่อหนึ่ง Litecoin นะครับยอดเงินรวมทั้งหมดใน FaucetPay เนี่ยผมมีอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดแปดเก้า ดอลลาร์นะครับทุกเหรียญคริปโตที่ผมมีอยู่ใน FaucetPay เนาะเป็นเงินรวมทั้งหมดนะครับเก้าสิบหก ดอลลาร์นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน Litecoin กันว่าต้องทำอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับแอปฟรีที่ใช้ในการทำเงิน Litecoin เนี่ยแอปนี้นะครับมีชื่อว่า Free Litecoin นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะครับผมในส่วนของการใช้งานนะครับก็ยังทำเงินแล้วก็จ่ายเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Free Litecoin ใครที่มีแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังกลับมาเล่นได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ ยังไม่มีก็สามารถมาดาวน์โหลดกันได้พิมพ์ชื่อ Litecoin ตามนี้ได้เลย หรือว่าจะพิมพ์คำว่าฟรี Litecoin ตามด้านซ้ายมือก็ได้ ถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือคุณจะต้องสมัครกระเป๋าก่อนนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้ในการรับเหรียญ Litecoin นั่นเอง ใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเลยเนี่ยแนะนำให้ไปสมัครกระเป๋าในการรับเหรียญ Litecoin กันก่อนนะครับ กระเป๋าที่ผมใช้อยู่คือ FaucetPay เนาะไปสมัครก่อนได้ พอเราสมัครกระเป๋าเสร็จเราค่อยดาวน์โหลดแอปนี้แล้วก็สมัครใช้งาน ขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลย ส่วนใครที่เคยสมัครไปแล้วนะครับ แล้วอยากจะทำการเปลี่ยนกระเป๋า อยากจะใช้เป็น FaucetPay หรือว่าอยากจะใช้เป็น Binance นะครับ เพราะว่าถ้าใครสมัครในส่วนของกระเป๋า Bitkub ไปแล้วเนี่ย เพราะว่า Bitkub มันไม่สามารถรับเหรียญได้แล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนกระเป๋าได้ วิธีการเปลี่ยนกระเป๋าผมจะแนบไว้ด้านล่างคลิปนี้ลองไปดูวิธีการเปลี่ยนดูนะครับ โอเคนะครับ ก็อยู่ในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ ไม่ต้องกรอกรหัสโค้ดในการเชิญเพื่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปฟรี Litecoin ตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวในการทำเงิน Litecoin ในการเล่นเนี่ยเราเล่นฟรีได้เลยในการกดรับเหรียญฟรีทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ในการทำเงินนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องหายอดเงินตรงนี้นะครับ ในส่วนของ แอล ที ซี นะครับ ให้ครบยอดขั้นต่ำในการถอนเงิน พอครบยอดขั้นต่ำแล้วเนี่ยทางแอปนะครับเขาก็จะทำการถอนเงินให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ทุกสัปดาห์ทุกวันอังคารในการรับเงิน ยอดขั้นต่ำต้องมีเท่าไหร่ ขั้นต่ำก็คือคุณจะต้องมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 คือตรงนี้นะครับ ตามยอดที่ผมเขียนตรงนี้เลย คุณจะต้องมียอดเท่านี้นะครับ ทางแอปถึงจะทำการถอนเงินให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วแอปจะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องการโอนเข้ากระเป๋าไหนนะครับ ซึ่งขั้นตอนที่เราสมัครครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราใส่ลิงก์กระเป๋าในการรับเงินเลยนะครับ ถ้าเราใส่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยเขาก็จะโอนตามลิงก์กระเป๋าที่เรากรอกไว้นั่นเอง เราไม่ต้องเข้ามากดถอนเงินให้ยุ่งยากนะครับ การที่เราทำเงินเนี่ยเราจะต้องทำให้ครบยอดขั้นต่ำเท่านั้นเลย ถ้าครบยอดแล้วแอปถอนเงินให้เราเอง เรามากดที่รูปฟันเฟืองด้านล่างนะครับผมกดเข้าไปอันล่างสุดเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีเมลที่เราสมัครตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ และก็ลิงก์กระเป๋าที่เราสมัครตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมมันก็จะขึ้นให้เราดูแบบนี้ว่าเราเนี่ยใช้ลิงก์กระเป๋าจากกระเป๋าไหน ถ้าเราจำได้นะครับ เราก็เข้าไปดูในกระเป๋าของเราก็ได้นะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานการรับเงินล่าสุดตรงนี้นะครับ Payment History ตรงนี้กดเข้าไป หลักฐานการรับเงินล่าสุดนะครับ ผมรับวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับ สองพันยี่สิบสาม ตรงนี้เลยนะครับจำนวนที่รับมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามห้าแปดสี่หกห้า นะครับจำยอดตรงนี้ให้ดี แล้วก็มาดูในกระเป๋า FaucetPay นะครับว่ามันเข้าจริงหรือเปล่าอ่าโอเคนะครับนี่คือในกระเป๋า FaucetPay ที่ผมใช้ในการรับเหรียญ Litecoin นะ ตรงนี้คือจำนวนเงินนะครับที่ผมได้รับเหรียญเข้ามา ศู ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามห้าแปดสี่หกห้า LTC อันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาหกหกนะครับรับล่าสุดในส่วนของแอปฟรี Litecoin ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมในส่วนของแอปนี้นะครับใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนทุกสัปดาห์อันนี้คือหลักฐานการถอนเงินอัปเดตล่าสุดตามนี้นะครับต่อมาวิธีการเล่นกดรับฟรีทุกหนึ่งชั่วโมงกดตรงไหนอย่างไรนะครับวิธีการกดรับนะครับผมให้เราดูที่เมนูตรงหน้าจอหลักของเราเลยมีแค่นี้เลยนะครับในส่วนของเมนูกดไปที่อันแรกนะครับอันแรกตรงนี้กดเข้าไปใครเลือกอ่าใครเคยเล่นแอปฟรีไลท์อ่า Bitcoin Cash เนาะเครือข่ายเดียวกันนะครับวิธีการใช้งานเหมือนกันเพียงแค่เรากด spin ด้านล่างนะครับเป็นการกดรับในส่วนของ Litoshi นะครับผมหรือว่าเหรียญ Litecoin นั่นเองหากเรา spin เจอในส่วนของเหรียญ Litecoin ตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาระดับด้านบนถ้าเราเจอเหรียญตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นระดับแจ็คพอตนะครับแจ็คพอตคือ หนึ่งแสน Litoshi นะครับถ้าคุณสุ่มเจอตรงนี้คุณสามารถรับเงินในสัปดาห์ได้เลยนะครับก็คือขั้นต่ำในการถอนเงินอยู่แล้วก็คือ หนึ่งแสน Litoshi นะครับนี่คือขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำก็คือรับได้ทุกวันอังคารเนาะแอปมันจะถอนให้ทุกวันอังคารวันเดียวนะครับอันนี้ผมพอใจแล้วที่ผมจะรับ ห้าร้อยยี่สิบห้า Litoshi ผมก็กดรับแล้วก็กด yes แค่นี้เลยกด continue ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกดรับได้ทุกหนึ่งชั่วโมงจากนั้นเนี่ยเราก็รอเวลาในครั้งถัดไปนะครับอันนี้คือการกดรับเหรียญฟรีทุกหนึ่งชั่วโมงมันยังมีช่องทางอื่นนะครับในการทำ Litecoin เพิ่มเติมได้นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับอันนี้อันที่สามนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการกดดูวิดีโอโฆษณานะวิดีโอโฆษณานะครับเราสามารถกดเข้าไปดูตรงนี้เพิ่มเติมได้ในการรับนะครับช่องทางอื่นมีอะไรบ้างนะครับก็รวมไปถึงการทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปเล่นเกมนะครับผมตรงนี้นะมีเกมให้เราเลือกเล่นแล้วก็ดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจรับ Litecoin เพิ่มเติมนะครับ สองหมื่น ซาโตชินะครับผม หนึ่งหมื่น นะครับ สามหมื่นแปดพัน ซาโตชินะแล้วก็ในส่วนของ ยี่สิบเจ็ด นะครับอ่า สองหมื่นเจ็ดพัน เนาะแล้วก็ดูได้แอปไหนที่เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจตรงนี้ได้เนี่ยเราก็ลองเลือกทำดูนะอันนี้ตามความสะดวกนะครับแล้วก็ความจำเครื่องด้วยนะครับเพราะว่าบางเกมเนี่ยมันใช้ความจำค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายเกมมากๆที่เราสามารถติดตั้งดาวน์โหลดได้นะสำหรับ Litecoin เนี่ยมีหลายเกมให้เราเลือกเลยนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูตามความสามารถของแต่ละบุคคลและกันเนาะสำหรับภารกิจตรงนี้นะครับก็จะเป็นการทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็การดาวน์โหลดเกมเพิ่มเติมนะครับเราสามารถเข้าไปร่วมเล่นภารกิจตรงนี้ได้นะครับอันนี้เล่นไม่ยากนะนี่จะเป็นเข้ามาใหม่นะครับเป็นการหมุน Lucky Spin หา ticket นะครับเพื่อที่จะใช้ในการแลกเป็นเงิน Litecoin นะครับอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับเล่นเกมนะครับแล้วก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมต่างๆนะครับทำภารกิจรวมไปถึงการทำแบบสำรวจแบบสอบถามนะครับก็ลองเข้าไปเล่นดูหลักๆก็มีแค่นี้เลยนะครับถ้าเราอยากจะได้ Litecoin เร็วนะครับอยากจะถอนขั้นต่ำทุกสัปดาห์นะครับทุกวันอังคารเนาะหรือว่ามากกว่าก็คือเราจะต้องแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนตรงนี้นะครับจะมีลิงก์การแนะนำอยู่เราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการแนะนำเพื่อนต่อได้ซึ่งการแนะนำนะครับแนะนำได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดนะครับอยู่ที่การนำเสนอของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำทำด้วยวิธีไหนก็อยู่ที่ความสามารถและก็เทคนิคของแต่ละบุคคลนั่นเองเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองลองไปแนะนำเพื่อนดูได้ทุกช่องทางเลยฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ